พี่ขอแคปนี่ นับนะ นับถอยหลังให้พี่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ดิฉันก็อยู่กับ พี่เอกที่หลายคนรู้จักกัน แต่ว่าคนดูทางบ้านนี่ครบ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านคนหรือยัง ถ้ายังไม่ครบไม่ดูนะคะ ทีมงานช่วย <laughs> ถ้ายังไม่ครบคือดิฉันจะไม่พูด วันนี้จะมาด้วยอารมณ์น้อยใจอะไรอย่างนี้ ทีมงานช่วยดูให้หน่อยค่ะ เท่าไหร่แล้วเอ่ย เยอะหรือยังคะ โอ้โอเคนะ คือวันนี้ก่อนอื่นจะบอกว่า Check in รายการ Check in ไลฟ์ของเราวันนี้แพงเนี่ยจะมาซอกแซกแล้วกันก็คือจะมายุ่งเรื่องของพี่เอกให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คงเป็นเหมือนแพงที่ว่า รู้จักกับพี่เอกในนามที่ว่าวิชาการจ๋าเลย
อืม
แล้วก็แบบโอ้โหให้ความรู้ลุคแบบน่าเชื่อถือแบบนี้ดิฉันจะไม่แตะต้องเขานะคะ
ครับ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ <laughs> จะให้พี่เอกอยู่แบบภาพลักษณ์แบบนี้ไปอีกนานค่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นคือวันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย ที่คนทางบ้านไม่รู้
จริงเหรอ
แล้วพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้คือทางทีมงานของเราไม่
กลับทันไหมอะตอนเนี้ยคือขอกลับ
อยู่ก่อน
<laughs> ขอเทงานนี้
อยู่ก่อนเป็นเรื่องที่แบบทุกคนจะบอกว่าน่ารักมากแล้วพิเศษมากที่แบบ
ได้ไหม เออ
คือดิฉันรู้ก็อึ้งเหมือนกันเพราะว่า เอ๊ะ พี่เอกมีมุมนี้ด้วยหรอ
จริงเหรอ
<laughs> มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะพี่เอกมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็
โอเคโอเค
ในเมื่อทางบ้านครบ สามหมื่นสามพันห้าร้อย คนละดิฉันก็
ครับ
ส่งให้พี่เอกเลยแล้วกันพี่เอกก็แนะนำตัวกับทางบ้านอีกครั้งหนึ่งให้เขารู้จักว่าพี่เอกเป็นใครอะไรยังไงบ้างใช่ค่ะ
เป็นใครมาจากไหนได้ครับก็ชื่อเอกครับก็ อยู่ฝ่ายบริหารความเสี่ยงเนาะครับแล้วก็ทำอยู่ฝ่าย
อืม
research ครับก็ทุกคนน่าจะพอจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาบ้างนะครับกับการออกรายการจะเป็นแบบเอ่อ weekly report อ่า
report อือหือ
พูดแนะนำสินทรัพย์ดิจิทัลให้ความรู้บ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีออกให้เห็นหน้าตาม Facebook ของ Zipmex แล้วก็ไปตามที่ต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ แพงอยากรู้ความเป็นมาของพี่เอกว่า
อืมอืม
เพราะเหตุใดทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ถึงมาเป็นทุกวันนี้หรือทำตรงนี้ได้
อ๋อโอเคจริงๆถ้าเริ่มของ Zipmex ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเอ่อพี่ทำงานอยู่กับคุณแบงก์ก็คืออยู่ under คุณแบงค์เลยอยู่ฝ่ายคือกึ่งแบบพวกนวัตกรรมการลงทุน
อืม ก็คือดรแบงค์ของเรานี่เองค่ะ
ใช่ ซี อี โอของ Zipmex เรานี่แหละครับใช่แล้วก็ตอนนั้นอยู่แบบนวัตกรรมการลงทุนพวก เอ ไอ เกี่ยวกับพวก
อ
investment อะไรอย่างเงี้ยครับใช่และในวันหนึ่งเจอกันในห้องน้ำอันนี้ไม่เคยบอกใครคือ
ืม ค่ะ
สวนกับคุณแบงค์ในห้องน้ำ
เจอกันในห้องน้ำเลยเหรอคะ
ห้องน้ำชายด้วย เจอกันในห้องน้ำชาย แล้วคุณแบงค์ก็บอกว่าเอ้ยคุณเอกช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับอะไรเงี้ยแบบลองไปศึกษาเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลเรื่องบล็อกเชนดูอะไรเงี้ยถ้าสมมติแบบมันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ อื ม
คำคำว่าจริงๆคำว่าบล็อกเชนที่เคยเคยได้ยินก่อนหน้านั้นอ่ะประมาณสักสองสองสามปีที่แล้วใน
ค่ะ
ในที่ทำงานเก่าแต่ก็ไม่ใส่ใจใช่ปะแต่พอมาเจอคุณแบงค์ปุ๊บเขาบอกให้ลองไปศึกษาดูก็อ่ะไปหาหนังสืออ่านไป search ดูอะไรเงี้ยพอน่าสนใจก็เลยเฮ้ยผมผมอ่านดูแล้วแบบน่าสนใจครับก็เลยมาคุยกันก็เลยเป็นที่มาของการได้แบบมา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อทำงานกับคุณแบงค์ใน part ของแบบคริปโตเคอเรนซีพวกนี้
อื ม ก็เลยเป็นเรื่องที่ คือพี่ก็สนใจมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยแล้วก็อยากรู้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้เข้ามาทำงานร่วมกับคุณแบงค์
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
โห story นี้ดีมาก เจอกันในห้องน้ำประทับใจ
ห้องน้ำชาย
พอคุยกันไปคุยกันมา ก็เลยได้มาทำงานร่วมกัน
ใช่ใช่
มีพี่เอกอยู่ถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ แล้วคือสิ่งหนึ่งเนี่ย ทำไมพี่ถึงแบบแพงเนี่ย แพงเอาตัวเองวัดเลยว่าเวลาแพงดูพี่คือพี่เป็นคนเอาอยู่มากหน้าจอ
อืม อืม อืม
เพราะอะไรทำไมพี่ถึงสอนคนแบบพี่มี mindset ยังไงบ้างที่แบบ
อ๋อ
อยากอยากทำตรงนี้เพื่ออะไร
เอาจริงๆปะเอาเอาเริ่มตั้งแต่การสอนก่อนนะพี่เป็นคนพูดไม่เก่งตอนเด็กๆจำได้เลยว่ายืนแค่พวกครูอาจารย์อะไปยืนแบบให้เล่านิทาน
ค่ะ
หน้าห้องอะพี่ก็ปากสั่นนะติดอ่างด้วย กระต่ายกับเต่าเออเออเอออะไรเป็นคนแบบขี้เขินไม่พูดไม่ ไม่ค่อยคุย ไม่วิชาการไม่เรียนด้วยคือเด็กแบบเป็นเด็กคือไม่เกเรนะแต่ว่าเราก็ไม่เรียนเรารับสนุกเด็กหลังห้องอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบจับพลัดจับผลูก็ได้มาสอนนู่นสอนนี่เขาให้โอกาสได้ลองไปพูดนู่นพูดนี่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ชอบแต่บางทีก็แบบถูกบังคับไปอ่ะก็ก็อ่ะพูดก็พูดอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ศึกษาเยอะขึ้นมีประสบการณ์พูดบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยพอเวลาแบบ พูดหน้ากล้องบ้างพูดต่อคนบ้างก็เลยแบบ
ก็เลยไม่เขิน
ก็ก็ยังเขินอยู่
แต่ว่าทุกครั้งคือมีการเตรียมตัวมาอย่างดีถูกต้องไหมคะ
เตรียมตัวเยอะมากอย่างอย่างเนื้อหาบางอันที่สอนสมมติแค่สอนแค่หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางทีพี่ซ้อมแบบซ้อมพูดซ้อม เอ่อลองเทสหน้ากระจกเงี้ย
ค่ะ
ห้าหกรอบ
แล้วคือแพงอยากรู้ว่า เป็นยังไงบ้าง คือทำเพราะอะไรทำไมพี่ถึงอยากสอนเขา
อืม
เนี่ยเหตุผลคือจุดประสงค์ของพี่เลยเพื่อ
อืม ที่อยากมาแชร์พวกนี้ใช่ปะเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่เริ่มจากการที่เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ที่แบบว่าอ่ะเราก็เรียนจบมาใช่ไหมครับมีเงินเก็บแล้วก็อยากที่จะลงทุน
อะไรบ้าง ใช่ใช่ อืม
แล้วพอเราไปลงทุนเราแบบศึกษาเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็มีประสบการณ์เจ็บตัวเสียหายขาดทุน
ค่ะ
เอ่อนอนกัดเล็บจนหลับเพราะมันแบบขาดทุนหนักมากเครียดมากใช่ไหมครับแล้วพอเหมือนเราผ่านจุดนั้นมาได้อ่ะเราก็เหมือนกับแค่อยากอยากจะมาเล่าว่าเอ้ยสิ่งที่เราเคยเจอมามันเป็นยังไงแล้วก็
เครียดค่ะ อืม
เอ่อสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องระวังเหมือนเรา
อื
เราไป take จากคนอื่นมาแล้วไปเรียนจากอาจารย์มาอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะแบบเป็นเป็นเป็นกีฟบ้างอะไรเงี้ย
ม คือสรุปง่ายๆเลยนะคะทุกคนก็คือพี่เอกเนี่ยที่สอนคือหนึ่งความรู้พี่เขามีมาอยู่แล้ว แต่สองที่สำคัญก็คือพี่ผ่านโดยผ่านประสบการณ์มาโดยตรง
ใช่
แล้วสิ่งที่ทุกครั้งนะคะ ที่พี่เอกออกหน้ากล้องและจะย้ำอยู่เสมอก็คือทุกคนคือเน้นความรู้ก่อน ต้องมีความรู้และใจเย็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่อยๆศึกษา เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าตรงนี้นะคะ คือจำไว้เลยนะคะ ทุกคนว่าอย่าใจร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องการสมัครก็แล้วแต่
อืม
อย่าใจร้อนค่ะ
<chuckles>
ทุกคนบอกแล้วว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะ
ใช
โอเคแล้วอีกเรื่องนึงค่ะ
่
พี่เอกคือ โอ๊ย
ฮะ
ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ อันนี้คือเตรียมเซอร์ไพรส์มากับทีมงานค่ะพี่เอก
ทำไม จริงเหรอคืออะไรครับไม่ต้องเปิดได้ไหม
ใช่
ให้พี่สแกนดูก่อนนะแล้วมันจะรู้ว่าอะไร
มันเปิดได้ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ
อ๋อโอเค
น้องทีมงานเห็นไหมเอ่ย คนทางบ้านจะเห็นในจอไหม อ่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าพี่เอกไม่ใช่เป็นครูแค่ครูแบบวิชาการอย่างนี้ คือที่ดิฉันไม่กล้าแตะต้องหรือเล่นด้วยต้องคีปรู้เพราะกลัวพี่เอกเตะ
อืม พี่วอร์มขาก่อนละ <laughs> พี่วอร์มขาได้
<laughs> กลัวกลัวพี่เอกเตะก้านคอนะคะ นี่ค่ะ
ใช่
รูปนี้มันเป็นมายังไงคะพี่เอก
คือจริงๆอ่ะพี่สอนกีฬาเด็กๆเด็กๆเยาวชนเงี้ยตั้งแต่ตัวเองอายุสิบห้า
ค่ะ สอนกีฬาเด็กๆ สิบห้า
ก็ตอนนี้ก็หลายขวบแล้วก็เลยมาแบบหลายหลายสิบปีแล้ว
โห น่าจะสี่สิบกว่าปี
เออใช่
<laughs> ขอโทษ
<laughs> ก็เริ่มสอนสิบห้าสี่สิบก็ประมาณห้าสิบห้านะครับก็จะสอน
อืมอันนี้คืออีกมุมหนึ่งของพี่เลย
ใช่เมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนมีสอนวันธรรมดาโดยช่วงเรียนพอสิบห้ามันประมาณสักมอะไรอะมสามมสามมสี่มั้งครับเอามสี่มสี่ใช่จบสายดำตอนมมสี่
อืม
แล้วก็มีคนติดต่อแบบอ่ะให้ไปสอนเทควันโดสอนกีฬาอะไรอย่างเงี้ยปั้นทำเป็นทีมเป็นโค้ชพวกเนี้ยครับเอาเด็กไปแข่งขัน
อ่ะมีทางบ้านถามว่าตอนนี้ยังรับสอนอยู่ไหม
ตอนนี้มีไปสอนบ้าง
มีไปสอนบ้าง
มีไปสอนบ้างก็คือแบบสอนฟรีเลยก็คือแบบจะเป็นเป็นแบบยิมที่ที่เรารู้จักอะไรเงี้ยก็มีไปสอบสายให้เด็กๆเพราะพวกเทควันโดมันต้องมีสอบสายนะครับสายเหลืองสายเขียวขึ้นสายอะไรเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ สายดำสายแดง
อ่าแล้วก็ต้องไปไปแบบสอบสายให้เขาแบบไป
แพงเรียนเหมือนกันพี่ แต่แพงหยุดอยู่ที่ สายเหลือง
อืมขี้เกียจเลยใช่ไหมคือสายเหลืองนี่คือขั้นต้นจริงๆนะเหมือนเรียนปุ๊บแล้วเลิก
<laughs> ขาวแล้วก็เหลือง
อ่าใช่เลิกเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าสู้เป็นคนไม่ชอบสู้
ไม่ชอบสู้คน
ไม่ชอบแข่ง
เถียงอย่างเดียว <laughs> เราไม่สู้ด้วยกำลังเราใช้ปากเถียงเราจะมาทำงานโอเค
<laughs> เราใช้ปากทำงาน อ่าฮะ
เฮ้ยแต่รูปนี่หล่อนะครับเนี่ย
อะไรนะคะนอกเรื่องไปแล้วค่ะทุกคน
หล่อนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ อีกสิ่งหนึ่งคืออันนี้ส่วนตัวแพงหน่อยละกัน เพราะว่าเวลาเรายังเหลืออีกเยอะ คือแพงอยากจะถามว่า
อ่ะ
ก่อนที่พี่เอกจะมาทำงานก็คือมีอาชีพอื่นไหม
ฮะ
ใช่ แบบได้ทำอาชีพอะไรมาก่อนอีกบ้างไหม
อ๋อโอเค จริงๆของพี่อ่ะถ้าเอานับตั้งแต่เรียนพี่เรียนสายการเงิน
ค่ะ
มาแต่ว่าเป็นการเรียนที่ พี่ได้เกรดน้อยที่สุดในห้อง สมมุติว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณสามกว่าๆพี่ได้อยู่ประมาณสองเท่าไหร่อ่ะสองจุดสี่อ่ะ คือน้อยสุดในห้องเลย
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่จะเรียนจบใช่ไหมเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราแบบ
ค่ะ
เกรดก็น้อยนะแบบทักษะอะไรก็ก็ไม่ค่อยมีก็เลยแบบช่วงช่วงเดือนสองเดือนสุดท้ายอ่ะก็เราเราไปแบบศึกษาหาความรู้หางานศึกษาแบบไปสอบไลซ่ง license ต่างๆใช่ไหมครับก็แต่เป็นคน้แรกในห้องที่ได้งานตั้งแต่เรียนไม่จบ
โอ
แต่เกรดเนี่ยห่วยสุดเลยนะ
พี่ก็คือเป็นคนที่มีความพยายามมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ใช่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 แล้วก็ทำงานเป็นที่แรกเลยทำงานเป็น trader ให้เอ่อหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers แล้วก็ทำงานสายพวกนี้ครับเกี่ยวกับพวกหลักทรัพย์เกี่ยวกับพวกกองทุนรวมบลจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่อยมา
ก็ชีวิตพี่ก็คืออยู่แบบนี้มาตลอดโอ้ยเพราะฉะนั้นคือนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนครอบครัว
ใช่ใช่
Zipmex ของเรามั่นใจได้เลยนะคะว่าแม้กระทั่งพี่เอกเองก็คือความรู้แน่นแน่นอนแล้วก็เชื่อถือได้จริงๆนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่นอกเรื่องอีกพูดได้ไหมอะคะพี่เอกว่าตอนนี้พี่เอกกำลังแบบ
ครับ อ๋อพี่กำลังท้องอยู่ครับ
<laughs> ทุกค
เอาพี่ท้องได้หลายเดือนแล้วครับ
นทุกคนพี่เอกกำลังท้องอยู่ค่ะ
<laughs> พี่กำลังท้องอยู่
ท้องได้หลายเดือนแล้วเมื่อกี้ก็แพ้ท้องกินไก่ประมาณยี่สิบกว่าชิ้น
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แพ้ท้องนะคะเมื่อกี้ก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน
ใช่ท้องพี่ท้อง ใช่นิดนึงนิดนึง
ยินดี ไม่ใช
ไม่ใช่ดิ
่ อ่ะพี่คือกำลังมีน้องนั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ กำลังมีอ่าใช่ครับใช่ครับ ตบมือ
ทีมงานดีใจกับพี่เอกด้วย มันเป็นมงคลมากแก่ชีวิตเลยใช่ไหมคะพี่เอกเพราะว่า
ใช่เห็นเขาว่าเป็นเป็นน้อง เป็นน้อง baby คนแรกของบริษัทของ Zipmex ที่กำลังจะ
ใช่ไหมคะ
ออกมาใช่ครับ
มันดีใจมากเลยค่ะพี่โฮปตอนนี้แพงขั้นแรกยังไม่ไม่ได้เลย
ขั้นแรกคือมีคนคุยยัง
ยัง
โอเคงั้นก็อีกสักพักหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรนะคะไม่รีบไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยว ส่ง location ให้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นคือแพงอยาก อยากรู้ว่า
อืม
พี่มีวิธีการวางแผนยังไงบ้างในการทำงานเนี่ยตอนนี้คือมันก็ยุ่งมากยิ่งมาอยู่ตอน
อืมอืม อืมอืม
สถานการณ์ตอนนี้
อ่าใช่ใช่
ก็จะยิ่งยุ่งมากกว่าปกติคือแพงอยากให้พี่แบบบอกหน่อยว่าพี่สามารถแบ่งเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็การทำงานเต็มที่กับทั้งสองอย่างเนี้ยได้ยังไงในฐานะผู้ชายที่แพงก็มองว่าเออพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่
อืม
เป็นคนเก่งคนหนึ่งในวงการนี้เหมือนกัน
โอ้โห ว่าเลยนะครับ <laughs> ก็ <laughs> ก็จริงๆอย่างนี้
ยี่สิบปี
ถ้าถ้าใครก็ตามจะที่เราจะอยู่สายไหนทำงานในในใน
ค่ะ
part ไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
คำว่า work life balance น่ะ ในมุมมองพี่นะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นอะไรดีกว่าคือเราจะแบบว่าใช้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ
ทำงานก็ดีครอบครัวโอ้พอ
ค่ะ ค่ะ
มันมันยากมากในช่วงแบบที่เราต้องการจะเริ่มต้นสตาร์ทบางอย่าง
ใช
เพราะว่าการที่เราจะทำสิ่งไหนได้ดีเนี่ยเราจะต้อง
่
เอ่อทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นเราอาจจะต้องพักบางอย่างไว้
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าพี่เนี่ยเลือกที่จะพักความสุขตัวเองนี่ดีกว่า เพราะว่าพี่เป็นคนชอบเล่นกีฬาอ่านหนังสือชอบนอนชอบเล่นเกม
อืม
แล้วก็เอ่อพอต้องมารับผิดชอบงานเยอะขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็พักความสุขตัวเองเช่นการไปเดินเล่นไปเล่นเกมต่างๆที่วันหนึ่งแบบหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอามาให้กับงานแล้วก็มีเวลาเหลือก็คือให้กับครอบครัวแล้วก็แบบ
ค่ะ ก็ลดมา อือฮึ
ต้องยอมผ่อนบางเรื่องที่เป็นความสุขของตัวเองก่อนอะไรเงี้ย
แต่สุดท้ายคือแพงก็มองว่า อันนี้ในมุมของแพงที่แพงฟังพี่เอกไปนะคะ
ครับ
สุดท้ายคืองานที่พี่เอกทำก็รัก
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นสิ่งที่รัก เพราะไออย่าง work life balance ก็จริงนะแพงเคยทำค่ะพี่
อืม ครับ
ซึ่งมันก็ได้อยู่ไม่นาน แต่ถ้า
อืม
ด้วยความที่เราอยู่วงการนี้มันเป็นสตาร์ทอัพอยู่แล้วอะแต่ถ้าสิ่งที่ทำแล้วมันเป็นความสุข
ใช่ใช่
จัดปัน
อืมอืม
จัดสรรปันส่วนให้มันโอเค ให้มันเรียบร้อย แพงว่าทุกอย่างมันก็ happy เอง อย่างเรื่อง เช่นเรื่อง เอ่อ เป็นเรื่องที่ครอบครัว แพงว่าครอบครัวของพี่ก็คงเข้าใจอยู่แล้วว่านี่คืองาน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็
ใช่
นี่นะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่เอกของเรานะคะ สอนนั่งสอนอยู่ทุกวันก็คือมีมุมที่น่ารัก
ใช่
มีมุมที่มีครอบครัว มีมุมที่มุ้งมิ้ง แล้วก็มีมุมที่แบบรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองแต่ละวันจะทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คืออีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องฟังเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าทาง Zipmex ของเราเนี่ยจะมีอะไรคะพี่เอก สกูใช่ไหมคะ
อ๋อใช่จะมี Zipmex School นะครับก็จริงๆเรามีมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็คือให้ความรู้มาเท่าที่เราจะแบบให้ได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ในวันศุกร์นี้เช่นเดียวกัน
จะมีสกู มันเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะศุกร์นี้
ไม่ใช่จริงๆมี Zipmex School มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์มีมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนสนใจสินทรัพย์ดิจิทัลเยอะมากและเป็นแบบน้องใหม่มือใหม่เลยนะเหมือนแบบเหมือน
มีมานานแล้ว ไม่รู้เลย
เฟรชชี่ปีหนึ่งเลย
ว่ามันคืออะไร
ใช่เราก็เลยจะมารับน้องกันซะหน่อย
ได้เลย คือเราจะสอนเหมือนจับมือสอนคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่
แต่ที่จริงเราไลฟ์สอน
ใช่ใช่ ใช่เช่นแบบ
อืม
เริ่มตั้งแต่สินทรัพย์ดิจิทัลคืออะไรบล็อกเชนคืออะไร
คืออะไร ต้นกำเนิดของ cryptocurrency เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่าให้ฟังบล็อกเชนคืออะไรเราจะมาอธิบายเลยว่าอย่างบางคนคือเราอธิบายง่ายๆเลยว่าบางคนคือยังไม่แยกแยะไม่ออกเลยว่า
อ่า ใช่ใช่น่าเชื่อถือไหม อืมอืม ครับ
bitcoin
อืม
กับ cryptocurrency เนี่ย
อืมอืม
bitcoin คือหนึ่งใน cryptocurrency นะคะ ในวงในสกุลเงินดิจิตอลมันยังมีอีกหลากหลาย
อืมอืม
เนี่ยอันนี้ก็คือคนก็ยังไม่เข้าใจ
ใช่
เราก็จะมาอธิบายให้เข้าใจในแบบเราถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยมันดีมากเลย เพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้ วันแรกสอนเรื่องอะไรคะ
วันช่วง
วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนทุ่มหนึ่งอ่าจะมีผมกับน้องอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อ่ามาช่วยกัน
ซึ่งบอกได้ไหม หรือยัง หรือยัง หรืออุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนใช่ครับใช่ครับ
อุบไว้ก่อนก็จะมีน้องมาช่วยสอนด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะเป็นพวกคำถามต่างๆที่เพื่อนๆถามกันมาผ่านทาง Facebook ผ่านทางเพจของเราอ่าว่าแบบอยากจะรู้เรื่องนี้มีความไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยน้องๆก็จะหยิบพวกประเด็นเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาถามแล้วก็ผมจะเป็นคนตอบ
หลังบ้านด้วย ค่ะ อื
อ่าให้แบบกระจ่างชัดคือจริงๆเรามีเรามีทำพวกเอ่อความรู้พื้นฐานไว้เยอะพอสมควรแต่ว่าวันนี้เหมือนกับเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันแล้วก็ต่อไปเลยทีเดียว
ม แล้วจะมีอีกไหมคะ จะมีทุกศุกร์ไหมเอ่ย
มี อาจจะไม่ทุกศุกร์แต่จะมีมาเรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆเหมือนแบบถ้าทุกคนเรียกร้องก็เราก็จะทำให้นะคะ เพราะว่า
ๆใช่
มันเป็นอะไรที่แพงว่าคอนเทนต์นี้มันมันเป็นอะไรที่พูดได้ซ้ำพูดได้บ่อยอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เราจะมีหน้าใหม่เฟชชี่หน้าใหม่มาอยู่แล้วตลอดตลอด เพราะฉะนั้นค่ะ
ใช่
หมดแล้วใช่ไหมเอ่ย เกี่ยวกับเรื่องสกูลไม่น่ามีอะไรเสริมแล้วนะ
พี่เริ่มกลัวแล้วอะพอเวลาเขามีแบบสะพงสะพายคุณมากอย่างเงี้ย <laughs> พี่อยากจะเทแล้วก็เดินออกไปเลย <laughs> โอเคนะ
<laughs> ทุกคนไม่มีแล้วนะคะดิฉันไม่แกล้งพี่เอกแล้วนะคะแพงไม่แกล้งแล้วโอเคตอนนี้คือไฮไลท์ของเราและหลายคนคือแบบรอช่วงนี้พระแพงสายเปย์นะคะ
โอเคโอเค อ่า อืม อืมอืมอืม
อ่าทุกคนฟังให้ดีๆนะคะ วันนี้ไม่มีแบบโชว์แหวนรวยไงโชว์รวย
อ๋อโอเคโอเค
ใช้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 หน้ากล้องให้เต็มที่ว่าอยากเปย์อะไรอย่างนี้
อ่า
คือนี่เลยค่ะ จะแจกนะคะ วันนี้เราจะแจกเป็นปลาเก๋า
ปะอ่า
อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่กระเป๋าเอาใหม่นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้เราจะมาแจกเป็นปลาเก๋า
กระเป๋า
เฮ้ยด้วย
ไม่ได้จริงๆด้วยปลาเก๋าอะไรวะมันคือถุงผ้า
ขอโทษ
<laughs> โอเคโอเคอ่ะมีเตรียมด้วยนะ
ขอโทษค่ะ โอเคมันคือถุงผ้า
โอเค
ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือ Dream Big with Zipmex
ใช่
นั่นเองนะคะ โอ้โห นี่คือหลายคนเนี่ยน่าจะได้ไปแล้วนะ น่าจะแจกไปแล้วคือเมื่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 อครั้งแรกที่แพงไลฟ์เลย
อืม คราวที่แล้ว
แต่คราวที่แล้วเนี่ยแจกเป็นหมวกแต่ถุงผ้าบอกเลยค่ะว่าจุอย่างดีแล้วดีไซน์เก๋มากนะคะ
ครับ ใช่
แจกสามรางวัล ตอนนี้คนดูทั้งหมดหนึ่งล้านเก้าแสนคน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไหมเอ่ย
หนึ่งล้านเก้าแสนคนที่ยังไม่ได้เข้ามาดู
<laughs> พี่เอกไม่ได้ค่ะ
โอเคโอเค
ฉะนั้นค่ะคำถามของเราวันนี้นะคะ พี่เอกจะพี่เอกจะพูดเองเลยไหมหรือว่าให้แบงค์พูดดี
ได้ได้ได้
ที่ที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้
ครับ คำถามของเราก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทาง Zipmex School เนี่ยมีเนื้อหาในการสอนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้างพร้อมกับเหตุผล
อืม อ
อ่าใครืตอบ
ม
เนื้อหาโดนใจเหตุผลโดนใจเนี่ยเราก็จะคัดเลือกขึ้นมาแล้วก็ให้รางวัล
โอเค แจกนะคะ ฉะนั้นค่ะกฎกติกาของเราทุกคนนะคะ ฟังนะคะกฎกติกาของเราเหมือนเดิมเลยค่ะ คนที่จะได้กระเป๋าใบนี้ไปคือหนึ่งคุณตอบคำถามได้โดนใจทีมงาน Zipmex ของเรานะคะสองคือคุณต้องมีเปิดบัญชีกับทาง
อืม
Zipmex แล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม
จากนั้นกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็กดแชร์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วย
อืมอืม
แต่ว่าต้องกดไลค์กดแชร์เพจ Zipmex Thailand ด้วยนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ที่ดิฉันกำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วเปิดสถานะนะ ตั้งเป็นสถานะนะคะ ไม่นั้นเราไม่เห็นผิดกติกาไม่ได้โวยวายไม่ได้นะจ๊ะ เพราะเราจะไปเช็คหลังบ้าน เราจะไม่ให้กระเป๋าใบนี้ไป เพราะฉะนั้นค่ะ ทวนคำถามอีกทีนะคะ ก็คือ อยากให้ Zipmex School เนี่ยอยากให้พี่เอกเนี่ยแหละของเราหรือทางเราเนี่ยแหละเปิดสอนคือแบบเปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคือคุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วเพราะเหตุผลอะไรนะคะใครตอบได้โดนใจเรามากที่สุดค่ะแจกไปเลยกระเป๋าผ้าแบบนี้สามใบนะคะเดี๋ยวแถมเบอร์โทรศัพท์ของดิฉันให้ด้วย
อืม อา
ได้ไหม
ให้ไป
รู้สึกดีจะมีแฟนแล้ว
สัปดาห์ละหนึ่ง หนึ่ง ตัว
<laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
สัปดาห์ละ หนึ่ง ตัว
สัปดาห์ละหนึ่งตัวเดี๋ยวแถมไปสมมติว่ารอบนี้ไปก็สามคนก็ได้ศูนย์ไปก่อน
โอเค ศูนย์ โอเค <chuckles>
สุดยอด
ได้ ดี ๆดีเหมือนกัน
รู้สึกมันไม่ไม่ได้เนาะพี่เอกไม่ได้อันนี้ล้อเล่นนะคะแจกแค่กระเป๋าผ้านะคะอย่าลืมนะทวนคำถามอีกรอบนึงแล้วกันเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูนะ
อืม
กติกาของเราเนี่ยจะหยุดอยู่ที่เอ่อจะสิ้นสุดอยู่แค่วันนี้นะคะเราจะตัดสิทธิ์คนที่ตอบเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะเราจะไม่ขยายเวลาแล้วนะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะประกาศรางวัลเลยนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆมาเล่นรีบๆมาตอบกันนะคะเที่ยงคืนนี้เราจะตัดสิทธิ์นะคะแล้วประกาศผลวันพรุ่งนี้ทวนคำถามอีกรอบนึงค่ะอยากให้
ใช่
Zipmex School เนี่ยเปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะสาเหตุใดใครตอบคำถามได้โดนใจพี่เอกและทีมงานของเรามากที่สุดนะคะสามคนค่ะรับไปเลยกระเป๋า Dream Big with Zipmex อย่างนี้นะจ๊ะโอ้โหบอกเลยว่าเก๋ไก๋มาก
อืม สวยมาก
แล้วกติกาของเราก็คือหนึ่งคุณต้องเปิดบัญชีกับเราสองคือกดไลค์กดแชร์เพจนี้กดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้เราตั้งเป็นสาธารณะค่ะแล้วเราจะเข้าไปเช็คตรวจสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้น้องทีมงานทักหานะคะเอาเป็นว่าวันนี้จะ
โอเค
bye bye กันเลยไหมคะจะ bye bye กันเลยไหม
มีคำถามในแชทไหมนะ
มีคำถามไหมอ่ะน้องทีมงานอ่ะพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกดูให้แล้วกัน
อ๋อ เหมือน เหมือนเขาจะเริ่มคอมเมนต์กันมาแล้วว่าอยากให้สอนเรื่องไหนบ้าง
เริ่มเริ่มตอบคำถามใช่ไหมคะ ใครมีคำถามอะไรไหมคะคือคุยกันต่อได้นะอีกสักห้านาที
ใช่ สอนเทควันโดได้ไหมคะ อ๋อ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ แล้วก็มีแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของการยืนยันตัวตน อ๋อ ต้องแชร์แบบนี้ พี่พออยู่วงการหุ้นมาใช่ปะ ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนนะ ป้าแพน
ค่ะ
เขาเปิดบัญชีหุ้นอ่ะ เดือนหนึ่งนะกว่าจะได้
เดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเปิดบัญชีเสร็จ แล้วอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์
อ่าใช่ค่ะ
เขาถึงจะสามารถไป เอ่อ ไปผูกกับพวก พวกธนาคารให้สามารถตัดเงินอัตโนมัติได้
อ่า อ่าอันนี้แพงแพงพอมีความรู้มานิดนึง
ใช่ใช่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะด้วยความที่มีเฟรชชี่หน้าใหม่เข้ามาเยอะ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นคือง่ายๆค่ะทุกคนเผื่อยังไม่เข้าใจนะคะคือทีมงานของเราเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะเราต้อนรับทุกคนให้มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราอยู่แล้วแต่ฉะนั้นคือตอนนี้เนี่ยคือ คนต้องการที่จะเข้ามาเยอะ
อืม
แล้วทีมงานก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกตลอดนะเนาะพี่เอกนะว่า
ใช่ใช่
ช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ รอนิดเดียวเดี๋ยวได้แน่นอน
ใช่
แล้วก็จะได้มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับเราถูกไหมคะ
ใช่ เพราะเราตรวจสอบเยอะ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าวันนี้จะต้องไปแล้วนะทุกคน
ใช
ต่อบคำถามกันมาหรือยัง
คุณแมตตี้บอกทำไมวันนี้สั้นจังอ๋อง่วงครับ
วันนี้สั้นจังอะคุณแมตตี้
เพราะว่าเพราะว่าเอ่อทั้งทั้งทั้งผมทั้งพระแพง
แพงไม่ง่วงอ่ะแพงคุยต่อ
อ่างั้น อ่างั้นพี่กลับ <laughs> คุยอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่
แพงคุยต่อทุกคน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
มีคำถามอะไรไหมคะ คุยกันได้นะ แพงยังให้เวลาทุกคนอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้คือ
ใช่ใช่
ถามตอบกับพี่เอกคือเป็นเรื่องที่แบบสั้นๆง่ายๆ เข้าใจกันแบบ ได้ง่ายมากเลย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบน่ารักน่ารักทั้งหมดเลย คือเราไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะคะ
ใช่
ช่วงนี้คืออาจจะเครียดกันเยอะ โดยเฉพาะแพง
อ่าราคาลงนะเพราะว่า
เพราะว่าดอย
ดอย
แพงซื้อ ethereum พูดได้ไหมคะแบบตอนนี้คือแพงซื้อเหรียญตัวหนึ่งที่แบบดีๆอ่ะ C อะไรนะ C M
ซี เอ็ม
C M T อะไรสักอย่างหนึ่งโห
อ๋อ
เหรียญตอนนี้ดี
คือแรงเนอะ
มีโอมากาเสะ
อ๋อ
โอมากาเสะคืออะไรนะ คืออะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออาหารญี่ปุ่นคืออาหารญี่ปุ่น
เดี๋ยวจำจะจะเจ๊งว่าแม่งเนี่ย คือโอมากาเสะเนี่ยคืออาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่แบบ เชฟเสิร์ฟให้กับมือเนี่ยมันสดมันอร่อยอะไรเงี้ย ถ้าใครที่แบบ
ใช่ อืม
อยากรู้อยากได้กินอยากแบบสนุก enjoy กับเราเป็นไลฟ์สไตล์ดีๆ แบบนี้ก็ลองเปิดใจเหรียญตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเป็นว่าลาไปก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่เดี๋ยวพี่จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์พวกกันแล้วก็จะตอบทุกคนเอง
ได้ แล้วเดี๋ยวเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะ เราจะปิดผลถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นใครที่มาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังเนี่ย เราก็ยังแจกให้ทุกคนนะคะ
อืม
ถึงเที่ยงคืน วันนี้แพงกับพี่เอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันที่อยู่กับ Zipmex นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บายบาย